ไม่ออก ice wall ไม่ได้ได้เคนคืน5อันอันนี้ ice wall ต้องออกแล้วละเรียบร้อย ice wall ออกผู้ชม เรียบร้อย ice wall ออกแล้วผู้ชม ดูได้ ice wall แล้วผู้ชม
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน 3 โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ไอดีเกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลเจ้าสวัสดีแถวเกรียนทุกคนนะครับ มาอยู่ผมปานอนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วเย่มชม ก็วันนี้ชมเมื่อตอนกลางวันชมผมได้ลงคลิปไปคลิปนึงเกี่ยวกับสมุดใช่ไหมชมครับคือ ในคลิปนั้นผมบอกว่าได้ฟรีชมครับผมนึกว่าโทเค็นมันหาได้ไงสรุปมันไม่ฟรีชมครับคือโทเค็นก็ต้องเสียตังค์ชมคือแบบโอ้โหทุกอย่างมันต้องเสียตังค์หมดเลยชมครับซึ่ง โอ้ผมก็นึกว่าฟรีผมไปหาข้อมูลมาแล้วสรุปเป็นเสียตังค์ทั้งหมดเลยชมแต่มันมีวิธีหาโทเค็นอยู่2แบบชมก็คือมีแบบสุ่มกับแบบซื้อชมผมก็จะมารีวิวกันว่าสุ่มกับซื้ออันไหนคุ้มเหมือนกันนะครับผู้ชมครับแบบสุ่มผู้ชมมีคนบอกว่าเหมาหมดตู้แล้วมันอยู่ที่ 4,900 เพชรผู้ชมหรือว่า 3,900 เพชรนี่แหละเดี๋ยวผมจะมาลองแบบสุ่มกันผู้ชมผมว่าแบบสุ่มมันคุ้มกว่าเพราะแบบสุ่มมันกดส่วนลดได้ผู้ชมก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันว่าแบบไหนคุ้มกว่ากันผู้ชมก็ไปดูคลิปกันเลย คลิปนี้เป็นคลิปเสริมผู้ชมเก็บตกนะครับโอเค ก็ผู้ชมครับตัวต้นเหตุเลยมันอยู่ที่นี่ผู้ชมครับนี่ ชมอยู่ที่กิจกรรมบุ๊กนี่ชมก็คือหน้าแรกเราเปิดแล้วชมครับก็คือเหมือนกับว่าพอเราเปิดช่องนึงอ่ะมันจะสามารถสุ่มอันนี้ได้ครั้งชมครับคือปลดล็อกอันนี้20ชมหน้า2ก็คือมันจะขึ้นไปเรื่อยว่าต้องปลดล็อกเท่าไหร่และใช้เท่าไหร่ชมก็คือปลดล็อกเนี้ยถ้าเกิดเรากดปลดล็อกนี้ปุ๊บเห็นป่ะเขาจะได้ซื้อชมครับซึ่งไอ้โทเค็นเนี้ย1อันชมมันจะใช้อยู่ที่10เพชรชมครับซึ่งอันเนี้ยมันใช้อีก15เพชร15อันนี้ชมครับก็สมมติว่าถ้าเราซื้อนี้15อัน ก็จะใช้150เพชรชมคือแรกๆมันถูกชมแต่พอหลังๆเข้ามันใช้เยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะชมราคามันก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆชมคือแบบไปถึง 2,000 3,000 เพชรเลยชมซึ่งมันก็เลยแบบว่าจะทำให้แพงมากซึ่งถ้าเกิดเราซื้อเนี้ยชมสมมติเนี่ยพี่ซื้อเนี้ยมันไม่สามารถใช้ส่วนลดได้ชมเห็นปะ มันก็จะแบบว่าค่อนข้างที่จะแพงชมพี่ว่ามันแพงขึ้นชมการซื้อตรงนี้มันค่อนข้างมีราคาเพราะฉะนั้น เรา ก็เลยว่าเอ้ยมันมีอีกวิธีชมในการได้โทเค็นชมก็คือเข้ามาที่ร้านค้าชมแล้วต้องกล่องสุ่มชมนี่กล่องหมาป่าชมราคากล่องละ50เพชรชมครับคือแบบว่าถ้าไม่คุ้มเลยน้องได้3อันน้องไม่คุ้มได้4อันน้องไม่คุ้มคือขาดทุนแน่นอนถ้าได้5อันขึ้นไปคือคุ้มคือไม่ขาดทุนชมครับแล้วมันมีสูงสุด10อันก็คือถ้าได้มากกว่า5อันนั้นคือกำไรชมครับได้10อันนี่โคตรกำไรชมซึ่งกล่องนี้ผมก็เลยแบบจะมาสุ่มเพราะว่าเห็นป่ะมันมีส่วนลดให้ใช้ชมคือถ้าสุ่มตรงนี้มันมีส่วนลดชมถ้าสุ่มตรงนั้นมันไม่มีส่วนลดไงคือเราใช้เยอะเราใช้ส่วนลดดีกว่าชมครับแล้วดูนี่ส่วนลดที่เยอะที่สุดชมที่ผมมีคือส่วนลด700ชม คือ ถามว่าส่วนลด700ทำอะไรได้พี่นี่เห็นป่ะ 1,300 เพชรคุณผู้ชมครับจาก 2,000 เพชรคือถ้าเกิดสุ่มตรงนั้นอะถ้าซื้อเอาง่ายๆว่าถ้าน้องซื้อตรงนั้นอะ 4,000 เพชรใช่ปะน้องมาซื้อตรงเนี้ยจาก 4,000 เพชรมันจะประหยัดไป 1,200 เพชรคุณผู้ชมครับจาก 4,000 เพชรมันจะเหลือแค่ 2,600 เพชรก็คือตรงนี้มันจะคุ้มกว่านั่นเองพี่ก็เลยเฮ้ยถ้าซื้องั้นพี่มาสุ่มอย่างนี้มันจะคุ้มกว่าไหมเราต้องมาลองดูคุณผู้ชมถ้าเกิดคำนวณกันเล่นๆนะคุณผู้ชมเดี๋ยว เปิดหน้าเครื่องคิดเลขมาครับทำอะไรไม่ต้องมีหรอกมีหลักฐานมีหลักการคุณผู้ชมเดี๋ยวแบบน้องบอกเอ้ยพี่ครับมันจะคุ้มจริงเหรอพี่อะไรอย่างนี้คุณผู้ชมก็ มาเดี๋ยวพี่เอาเครื่องคิดเลขมาเปิดให้ดูเลยคุณผู้ชมนี่ ก็เอาเครื่องคิดเลขมาคำนวณคุณผู้ชมคำนวณเล่นๆอันนี้ 1,300 เพชรคุณผู้ชมครับ 1,300 เพชรถ้าตกลงถ้าสรุปเป็นอันละ10เพชรคุณผู้ชมตรงนั้นมันอันละ10เพชร อันนั้นมัน15อัน150เพชรคุณผู้ชมครับสมมติ13อันก็130เพชร ถ้า130อัน มันจะอยู่ที่ 1,300 เพชรคุณผู้ชมครับก็คือง่ายๆว่า ตอนนี้ผมเสีย 1,300 เพชรอะถ้าผมสุ่มได้มากกว่า130อันแสดงว่าผมคุ้มคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้น เราไปดูหน่อยว่าผมจะได้มากกว่า130อันไหมถ้าได้มากกว่า130อันคือคุ้มตรงนี้คุ้มกว่าแน่นอนคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นไปลองดูผมว่าได้ยังไงก็มากกว่าคุณผู้ชมมา40กล่อง จัดไปคุณผู้ชม4อันอันนี้ขาดทุนขาดทุนกำไรกำไรคุณผู้ชมมาบวกกันดีกว่า4แล้วก็บวกคุณผู้ชมครับนี่4บวก4บวก6บวก3บวก7บวกโอเคคุณผู้ชมมารอบแรกคุณผู้ชมครับนี่อันนี้5บวก4บวก4บวก4บวก3บวกอันนี้คือรอบนี้ขาดทุนมากคุณผู้ชมคือแบบว่ามีแบบไม่ครบ5เลยคุณผู้ชมอันนี้มารอบต่อ5มา2ครั้ง5ครั้งเดียวคุณผู้ชมขาดทุนขาดทุนขาดทุนแต่มีกำไรมาหน่อยคุณผู้ชมก็บวก3บวก4บวก5บวก4บวก8มันมี8ด้วยคุณผู้ชมมันก็เลยออกมาดูเหมือนจะคุ้มคุณผู้ชมแต่ว่าถึงจะขาดทุนยังไงคือ 1,300 มันต้องได้รับมากกว่า103อุ้ย10อันมา9อันมาคุณผู้ชมเยี่ยม คือผมว่ามีกำไรคุณผู้ชมคือสุ่มอย่างนี้น่าจะมีสุ่มมีกำไรมากกว่าซื้อคุณผู้ชมจริงๆใครซื้อนี่คือแบบ อาจจะขาดทุนมากคุณผู้ชมเพราะว่าผมว่าสุ่ม คุ้มกว่ามาอีกคุณผู้ชมโอ้อันนี้ค่อนข้างจะขาดทุนแต่ว่ามันมีกำไรอยู่ มันน่าจะเถื่อๆแล้วคุณผู้ชมครับแต่ว่าตรงนี้ไม่มีส่วนลดกันตรงนั้นไม่มีส่วนลดคุณผู้ชมตรงนั้นมันซื้อไปเรื่อยนะครับ ชม130แล้วผู้ชมนี่ คือตอนนี้บวกมาถึงตรงนี้คือ130แล้วตอนนี้คือผมได้คุ้มแล้วผมเสียไป 1,300 เพชรผู้ชมถ้าเกิดไปซื้อนู้น 1,300 เพชรก็จะได้อยู่130ตอนนี้ได้130แล้วอ่ะโอเคต่อไปเราไปดูกำไรกันดีกว่าผู้ชมว่าเราได้กำไรเท่าไหร่ผู้ชมครับจาก130มาอันนี้กำไรแล้วผู้ชมพวกนี้คือกำไรผมหมดแล้วผู้ชมครับก็คือ130ผมตัดออกไปเลยนะ130ผมตัดละต่อไปเป็นกำไรผู้ชมมาบวกกันกำไรว่าผมได้เท่าไหร่ ซื้อสุ่มคือสุ่มมันใช้ส่วนลดได้มันก็เลยคุ้มกว่าผู้ชมถ้าเกิดเราซื้อแบบตรงนั้นมันใช้ส่วนลดไม่ได้มันก็จะไม่คุ้มผู้ชมนี่มานี่คือกำไรผู้ชมได้5อัน3อัน6อันก็คือกำไรผมหมดเลยผู้ชม ได้กี่อันผมก็กำไรผู้ชมเพราะผมใช้ส่วนลดนะครับ มากำไรกี่อันเราก็ว่ากันอีกทีผู้ชมมาดูซิ ผมบอกคุณผู้ชมก็คือสุ่มตรงนี้คุ้มกว่าคุณผู้ชม คุ้มกว่าไปซื้อคุณผู้ชมเพราะว่าสุ่มมันโอเคคุณผู้ชมกำไรคือ70อัน ถ้าเอา70ไปบวก130จมบวกตอนแรกบวกเมื่อกี้130 30เท่ากับ200อันคุณผู้ชมครับก็คือว่าถ้าเกิดเราไปซื้อนู้นอะ200อันก็จะใช้2,000เพชรคุณผู้ชมก็จริงๆถ้าเกิดไม่มีส่วนลดซื้อกล่องก็2,000เพชรก็คือเป๊ะๆเลยคุณผู้ชมครับคือไม่มีขาดไม่เกินเลยคุณผู้ชมรอบแรกเอาเป็นว่า200เพชรคุณผู้ชมครับเราใช้ 1,300 แล้วก็คือเราคุ้มหน่อยคุณผู้ชมมา จัดไปอีกรอบคุณผู้ชมครับนี่ มาเที่ยวนี้คุณผู้ชมใช้ส่วนลดอีกคุณผู้ชมมาอีกรอบหนึ่ง โอ้มี10อันมาครั้งแรกคุณผู้ชมคือแน่นอนว่ากำไรแล้วคุณผู้ชมครับจังหวะนี้10อันมาครั้ง2 9อัน5อัน5อันตรงนี้ เฮ้ยอันนี้เริ่มยับแล้วคุณผู้ชม เฮ้ยหลังๆยับคุณผู้ชม ยับจริง เฮ้ยยับยับยับเลย เฮ้ยยับจริงคุณผู้ชมหลังๆคือไม่บวกแล้วคุณผู้ชมหลังๆคือแบบขาดทุนยับยับเลยอะ คือมาพอเราสุ่มไปแล้วคุณผู้ชมเราก็ไปดูกันโอเคนี่ปิดไปก่อนคุณผู้ชม หลังๆมันเริ่มขาดทุนยับยับคุณผู้ชมก็มาดูกันมาโอเคทีนี้เรามาดูกันผมสุ่มไป เท่าไหร่2ครั้งครั้งละ 1,300 ก็ 2,600 เพชรคุณผู้ชมมาดูซิว่า 2,600 เพชรได้มา327อัน 2,600 เพชรถือว่าคุ้มอยู่คุณผู้ชมครับเพราะว่ามันได้กำไรเกินมาปกติมันต้องได้ถ้า 2,600 เพชรซื้อได้เนี่ย มันจะได้อยู่260อัน นี่ผมได้มา370อันแซวผมได้กำไรมา100กว่าอันคุณผู้ชมก็ปลดล็อกอันนี้20อันคุณผู้ชมเรียบร้อย โอเคได้คุณผู้ชมอย่างแรกคือระเบิดคุณผู้ชมครับนี่จัดไป ตกลงคุณผู้ชม สวมใส่ไป นี่คุณผู้ชมว่าตรงนี้คือเราจะได้สิทธิ์หมุน1ครั้งคุณผู้ชมเมื่อเราปลดล็อก1อันแต่ถ้าเกิดเราหมุนครบ7อันปุ๊บคุณผู้ชมครั้งที่8คือเราได้แน่นอนคุณผู้ชมคือการันตีแน่นอนหรือเราจะสุ่มเลยก็ได้คุณผู้ชมสำหรับสายลุ้นสุ่มไปเลยตุ้ม ไม่ออกคุณผู้ชมไม่ได้คุณผู้ชมครับ ได้รับโทเค็นคืน5อันคุณผู้ชม เห็นปะคือถ้าเราสุ่มก่อนนะคือเราได้โทเค็นคืนนะคุณผู้ชมคือเนี่ยเป็นการประหยัดโทเค็นไปอีก5อัน5อันก็50เพชรคุณผู้ชมก็คือง่ายว่าปลดล็อกทีนึงแล้วก็สุ่มทีนึงคุณผู้ชมถ้าเราไม่ได้เราจะได้โทเค็นคืน นี่คือกล่องตายหรือกระเป๋าวะ กล่องตายเนอะ ก็สวมใส่ไปคุณผู้ชมนี่อ่ะไปสุ่มคุณผู้ชมถ้าไม่ได้ได้โทเค็นคืน ได้โทเค็นคืนอีก5อันคุณผู้ชมครับนี่ไปปลดล็อกหน้าต่อไปคุณผู้ชม ปลดล็อกก็ได้โทเค็นคืนอันนี้ไอวอลคุณผู้ชมอันนี้สวยมากบอกเลย เมื่อกี้ผมเสียไป 2,600 เพชรคุณผู้ชมมาดูกันหลายคนบอกว่าหมดไป 4,000 กว่าเพชร 5,000 เพชรคุณผู้ชมตอนนี้ผมหมดไป 2,600 เพชรคุณผู้ชมก็คือผมใช้สุ่มนะผมไม่ได้ซื้อ มาเอาโทเค็นคืน5อันคุณผู้ชมอย่างน้อยก็50เพชร ได้โทเค็นคืน5อันคุณผู้ชมมา นี่ครั้งนี้80คาตานะโอ้โหคุณผู้ชมได้แล้วคาตานะมาแล้วคุณผู้ชม 2,600 เพชรคุ้มคุณผู้ชมถามว่ากิจกรรมนี้คุ้มไหมคุ้มมากคุณผู้ชมคือหมดเนี่ยมาถึงตรงนี้ง่ายๆ 2,600 เพชรผมได้หมดเนี่ย คุ้มปะล่ะคุ้มอยู่คุณผู้ชมต่อมาปืน วันนี้เริ่มจะหมดแล้วคุณผู้ชมของที่มีคุณผู้ชมครับจังหวะนี้ เป็นปืน StatTrak คืออะไรอยากรู้ StatTrak คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดู StatTrak ทีหลังคุณผู้ชมมาหมุนได้2ครั้งเมื่อกี้ลืมหมุนเนาะ ไม่ออก ice wall ไม่ได้แต่เควนคืน5อันนี้ ice wall ต้องออกแล้วละเรียบร้อย ice wall ออกคุณผู้ชม เรียบร้อย ice wall ออกแล้วคุณผู้ชม ดูได้ ice wall แล้วคุณผู้ชมนี่ถ้าผมไม่เอาท่าคุณผู้ชม คือเท่ากับว่า 2,600 เพชรผมได้แล้วได้ ice wall ด้วยคุณผู้ชมขาดท่าอย่างเดียวที่ไม่ได้คุณผู้ชมครับคือถ้าไม่เอาท่านี่คือเราหมดเลยแต่ถ้าเราเอาท่าเพิ่มถามว่าเท่าไหร่พี่ถ้าเกิดเอาท่าเพิ่มคือมันอีก 1,700 คุณผู้ชมถ้าซื้อเนี้ยอีก 1,700 นะครับอีก 1,700 เพชรได้ท่าคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดเราไม่มีถึง 1,700 อ่ะ ถ้าเราไม่มีถึง 1,700 ผมคิดว่าเราไปสุ่มน่าจะได้มากกว่าคุณผู้ชมถ้าเกิดสุ่มอย่างที่เมื่อกี้ผมสุ่มใช่ไหมคุณผู้ชมครับ2ผมขาดอีกประมาณไม่ถึง200คุณผู้ชมครับมัน คำนวณคุณผู้ชมครับ210ลบ31อีก179คุณผู้ชม179ชิ้นผมคิดว่าถ้าผมสุ่มอีก 1,000ผมน่าจะได้คุณผู้ชมคือหลังจากการใช้ส่วนลดคุณผู้ชมสุ่มอีก 1,000ผมว่าผมน่าจะได้คุณผู้ชมถ้าผมเอาหมดคุณผู้ชมครับ จะเอาด้วยนี่เมท่าเนี่ย ท่าก็สวยคุณผู้ชมครับกิจกรรมนี้อยู่ถึงวันไหนวะ ไหนๆก็เอาแล้วคุณผู้ชมอยากเอาหมดนะ ใจอยากหมดคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเราไปสุ่มต่ออีกหน่อยแล้วกันคุณผู้ชมเมื่อกี้ ขาดอีกเท่าไหร่นะ ขาดอีกนิดหน่อยเดี๋ยวดูส่วนลดคุณผู้ชม ดูก่อนผมเหลือส่วนลดอะไรบ้าง เหลือส่วนลด 1,500 250 เพชรเหรอ ส่วนลด 1,500 มันจะเหลือ 1,300 ใช่ไหมคือไม่พอตรงนี้ไม่พอสำหรับ 1,300 เดี๋ยวดูส่วนลดที่ถูกที่สุดก่อน นอกจาก 1,500 แล้วมี 900 ลด 100 1,000 ลด 150 1,000 ลด 150ไม่ถ้าซื้อ 500 แล้วลด 100 คุ้มกว่าคุณผู้ชมเฮ้ย ซื้อ 500 ลด 100 คุ้มกว่าเท่ากับว่าถ้าเกิดเราซื้อ 1,000 อ่ะลด 200คุณผู้ชมอันนี้คุ้มกว่าเพราะฉะนั้นซื้ออย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมครับจัดไป เอ้ย10 อันออกมาคุณผู้ชมเฮ้ยอันนี้คุ้ม เรียบร้อยผมว่าน่าจะได้แล้วล่ะจริงๆ เพราะมันขายอีก100 กว่าอันป่ะ91 อันโอ้โหเฮ้ยไม่ได้เว้ย เหมือนจะเอาเยอะเอาเรื่องคุณผู้ชมครับเกือบเราซื้อไปแล้วด้วย มา55 10 อันมาโอ้โหยังคุ้มอยู่ ก็น่าจะได้มันเมื่อกี้น่าจะได้มัน10ขาดอีกน่าจะขาดอีกไม่กี่อันแล้วผู้ชมครับถึงจะได้ผู้ชมครับ เท่ากับว่า 1,600 ผมสุ่มไปอีก800ก็จะเป็น2,600 2,600สุ่มไปอีก800ก็เป็น 3,400ผู้ชมตอนนี้ 3,400 เฮ้ยยังขาดอยู่ ขาดอีก660กว่าผู้ชมเขาขาดอีก600กว่าเพชร เราไปดูว่าสุ่มจะได้ไหมผู้ชมถ้าสุ่มไม่ได้คราวหลังก็ต้องรองบใหม่ผู้ชมครับเกือบ เฮ้ย เพชรไม่พอคุณผู้ชมส่วนลดใช้ไม่ได้แล้วด้วย อีก300กว่า มา วัดดวง แล้วก็ไปดูว่าขาดเท่าไหร่คุณผู้ชมสรุปไม่ครบ โอ้ ขาดอีก40อันคุณผู้ชมโอ้โหเยอะมากคุณผู้ชมครับกิจกรรมนี้ยังไม่ไปอะไร40อันเดี๋ยวผมค่อยมาสุ่มใหม่คุณผู้ชมครับก็ประมาณนี้คุณผู้ชมก็ได้แล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวเราก็ไปใส่ของที่เราได้กันมาในคุณผู้ชมครับนี่ไม่น่าเลยคุณผู้ชมไม่น่าเอาท่าเลยถ้าไม่เอาท่าก็จบแล้วคุณผู้ชมครับนี่อันนี้คือเจาะเกาะอัตรายิงโหแจ่มคุณผู้ชมสวมใส่ไปเลยนะครับแล้วก็ ถ้าไม่เอาท่าก็คุ้มอยู่นะแต่ว่าลงทุนไปเยอะคุณผู้ชมยังไงก็ต้องเอาคุณผู้ชมท่านะครับคุณผู้ชมครับสรุปว่า เดี๋ยวผมต้องเอาท่าแน่แล้วไอวอลคุณผู้ชมนี่ เพราะว่าคือผมได้ก่อนเฮ้ยเดี๋ยว ไอวอลมี2แบบเหรอ อันนี้เปลี่ยนสี แดงกับสีนั่นอันนี้สีม่วงกับสี โอ้อันนี้สวยกว่าคุณผู้ชมใส่นี้แล้วกันไอวอลมี2แบบคุณผู้ชมครับคือแบบ เฮ้ยอย่างแจ่ม ส่วนคาตานะคุณผู้ชมแสดงหน้าล็อบบี้ไปเลยคุณผู้ชมคาตานะเปลี่ยนสีคุณผู้ชมเรียบร้อยคือแบบ อย่างแจ่มคุณผู้ชมครับก็คือได้เลยคุณผู้ชมครับก็ประมาณนี้นะครับกิจกรรมสรุปว่าเสียเพชรคุณผู้ชมครับแต่ถามว่าสุ่มยังไงคุ้มกว่ากันผมว่าสุ่มกับซื้อคุณผู้ชมครับสุ่มน่าจะคุ้มกว่าคุณผู้ชมเพราะอย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าซื้อประมาณ 5,000 เพชรขึ้นคุณผู้ชมถ้าสุ่มมันมีโอกาสมันถูกจริงๆคุณผู้ชมครับผมเสียไปหมดเอาจริงตอนเนี้ยผมขาดอีก400เพชรก็จริงแต่ว่าผมลงทุนไปประมาณ 3,000 กว่าเพชรคุณผู้ชมครับถ้าหมดจริงๆจริงๆไม่เกิน 4,000 เพชรคุณผู้ชมถ้าเกิดใช้วิธีสุ่มนะไม่เกิน 4,000 เพชรนั่นคือวิธีของการสุ่มแต่ถ้าซื้อประมาณ 4,000 กว่าเพชรคุณผู้ชมไม่เกิน 5,000 เพชรนะครับก็พี่แนะนำให้สุ่มดีกว่าคุณผู้ชมนะแทนการซื้อถ้าเกิดมีส่วนลดคุณผู้ชมครับก็ตามนั้นครับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้คุณผู้ชมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยคุณผู้ชมครับก็ มาโชว์วิธีในการรับของคุณผู้ชมแล้วก็นั่นแหละคุณผู้ชมหมดให้ดูไปแล้วคุณผู้ชมครับหลายเพชรมาก เศร้าคุณผู้ชมไปแล้วบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ